ผมผมกับพี่มนต์แล้วก็พี่เอ่อพี่ต้นพี่หมอต้นเซียนพระ
นี่ไง ครับ ครับ
ที่ใช้เว็บไซต์ว่าเซียนพระนะครับอ่า
อ๋อครับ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 
ครับ ก็ร่วมกันทำโดยพี่สารเป็นคนดูแลให้หมดเลยนะครับ
โอ้ครับผมครับผม
อ่าผมก็รวบรวมกับพี่มนต์ช่วยรวบรวมเอ่อรูปต่างๆนะครับที่เคยผ่านมือกันมานะครับเอ่อเป็นเก้าเครื่องรางนะครับ
ครับ ครับผม ครับ โอ้ ครับครับเครื่องรางมงคลเก้า
ครับ ใช่ครับมงคลเก้าใช่ครับงบเลย
โอ้โหนี่ครบเลยนะครับสายเครื่องรางนะ
ครับ
อยู่ที่นี่นี่ก็คือด้านหน้าเป็นหน้าปกที่ผมพูดถึงใช่ไหมเก้าเครื่องรางถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเก้าเครื่องรางนี่เลยครับใช่ครับอ่า
อ่าเนี่ยครับมีมีหมากทุย
ใช่ครับ
มี
อ่า หมากทุยมี
ชี้ได้เลยครับพี่พี่
อ่าหมากทุยราหูนะครับเบี้ยแก้พิษสมร
ครับ ครับพี่สมร
เอ่อลูกแร่นะครับ
ครับ
อันนี้ตะกรุดอ่าพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเอ่อเป็นคลั่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ามีดหมอไม้ครูปู่ภูคู่พระอินทร์แล้วก็แหวนพี่รอดนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ
ครับ ครับปูยิ้มอ่า นะครับนี่ฝากไว้ด้วยแล้วถ้าใครสนใจผมนี้นะครับใครสนใจนี่
ใช่ครับเก้าเครื่องราง ได้ครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่ซื้อที่ได้ที่ไหน
ก็ อ่าที่ร้านผมได้เลยครับมีมีของอยู่ใช่ครับใช่ครับนะเลยครับ
ติดต่อที่พี่แจ้ได้เลย นะครับติดต่อที่พี่แจ้เสนาได้เลยนะครับสำหรับหนังสือเครื่องรางมงคลเก้า
ครับครับ เก้าโมงครับ
ในนี้จะรวบรวมเครื่องรางทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับครับ
นะครับเครื่องรางทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับให้ให้คนที่สนใจนะครับเล่มละเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ เล่มละสองพันห้าร้อยครับ
เล่มละ สองพันห้าร้อยบาทนะครับติดต่อพี่แจ้เสนาได้เลย
ครับผมครับ นะครับ
นี่นะครับเป็นถือว่าเป็นคัมภีร์ของเครื่องรางนะครับแห่งสยามประเทศเลยใครได้ไปได้ความรู้อย่างแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับขอบคุณ
นะครับ